ขนมปัง
สวัสดีชาว YouTube ครับ
ปลานู่นฝั่งนู้นลูก
วันนี้มาพบกับช่องน้องภักดี channel ครับ มีน้องภักดีมาให้อาหารปลา แล้วก็พี่เต่าครับ
ปลาแล้วก็เต่าด้วย
มีพี่เต่าด้วยใช่ไหมลูก ระวังตกนะครับลูก พี่เต่ากินเยอะๆนะครับ พี่เต่าตัวใหญ่มาก
พี่เต่ากินอยู่
พี่เต่าตัวโคตรใหญ่อ่ะ พอดีให้เลยลูก พอดีให้เลยครับ พอดีน้องภักดีให้อาหารพี่เต่า
เต่าตัวนะ
เต่าตัวใหญ่มากเลยครับ
เต่ากินด้วย
น้ำพุสวยมาก
กำลังกิน
ดูบรรยากาศรอบๆครับ วัดหลวงปู่สมชายครับวัดเขาสุกิมครับ อันนี้เป็นเครื่องเติมอากาศครับ เครื่องเติมอากาศ โอ้พี่เต่ากินอิ่มแล้วมั้งนี่ ใช่ไหมลูก
เต่ากินไม่ลงหรอก
พี่เต่าได้กินอาหารเม็ดเยอะเกินไปแล้วมั้งเนี่ย ตัวอย่างใหญ่เลยนะลูก
ร้อน
เทเลยลูกเทเลยเนี่ย มาทำบุญให้อาหารพี่เต่าครับ วัดหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี
ปลาดุกตัวใหญ่
ไหนลูก เห็นไหม เห็นปลาดุกไหมครับ
มาไม่ดูเก่ง
ปะพอแล้วปะเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วร้อน
อยากเอาขนมให้พี่เต่า
พอแล้วครับป้าลูกป้า
อยากเอาขนมให้
พอแล้ว พอแล้วพี่เต่าอิ่มแล้วครับ ได้ขึ้นบันไดเลย
เต่าอิ่มเลย เต่ามันไม่กินเลยอาหารหนูน่ะ
กินลูกพี่เต่าก็กินเหมือนกัน
เอาขนมปัง
ก็ขอสวัสดีนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับแขกเดินทางมาถึงวัดเขาสุกิมใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับ ทางวัดเพลงเขาสุกิมก็ขอยินดี เรียนเชิญท่านทำบุญร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ใหญ่ร่วมกันนะครับถวาย ก้อนอิฐสร้างเจดีย์ใหญ่เขียนชื่อเขียนนามคุณใส่ก้อนอิฐ สร้างเจดีย์ใหญ่ร่วมกันนะครับ
ทำบุญ น้องภักดีทำบุญถวายก้อนอิฐครับ
ก้อนอิฐก้อนละ 5 บาทนะครับเขียนชื่อเขียนนามคุณใส่ก้อนอิฐเขียนเสร็จแล้วทางวัดก็ได้ลำเลียงไปก่อฉาบบนเจดีย์นะครับ
เขียนเป็นไหมลูกเขียนหนังสือได้ยังเนี่ย เขียนหนังสือได้ยัง มาดูครับมาดูน้องพอดีเขียนชื่อตัวเอง เขียนเป็นหรือยังนะ
พอพานยังไงพอพาน
เขียนเป็นหรือยังนะ น้องพอดีเขียนเป็นหรือยังนะ ฮะไหนตัวอะไรครับ ดูครับดูน้องพอดีเขียน
ขอเรียนเชิญครับร่วมบุญด้วยกันนะครับ ร่วมบุญสร้างองค์มหาเจดีย์ใหญ่ด้วยกันนะครับก้อนละ5
ก้อนละ5 บาทครับนี่ครับก้อนละ 5 บาท
บาท
ครับ
เขียนชื่อเรานามสกุลของเราฝากไว้บนเจดีย์ฝากไว้บนเจดีย์นะครับ ก้อนละ5 บาทนะครับสร้างเจดีย์ใหญ่ด้วยกัน เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ก้อนละ5 บาท
ฝากชื่อฝากนามสกุลไว้บนเจดีย์ครับ
นี่ครับก้อนละ 5 บาทครับ ครับ
ครับ
หลวงปู่สมชาย
อธิษฐานกับองค์หลวงปู่นี่แหละครับเนี่ยก่อสร้างวัดเขาสุกิม
ทิตวิริยโย
เจดีย์สร้างเจดีย์ใหญ่ครับสร้างเจดีย์ใหญ่
นี่ครับเจดีย์องค์ใหญ่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับจะช่วยเหลือกันคนละก้อนสองก้อนก็เสร็จเร็ว
นี่เลยครับ
เสร็จยังครับลูก โอ้สวยจังเลย
อืมโดนเสื้อแม่
ไหนเขาดู
พอแล้วลูกพอแล้วของเราพอแล้วลูก พอดีเกินแล้ว 20 บาทพอแล้วลูก
พอแล้วครับ ทำไมแบ่งคนอื่นเขียนด้วยลูก
ฝากชื่อฝากนามสกุลไว้บนเจดีย์นะครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลฝากไว้ใส่ก้อนอิฐแดงนะครับก้อนละ5 บาท
นี่ครับ นี่ครับคุณลุง
ก้อนละ5 บาทนะครับก้อนละ5 บาทสร้างเจดีย์ใหญ่ได้นะครับ สร้างองค์มหาเจดีย์ใหญ่ได้ครับ